สวัสดีค่ะทุกคนพบกับหมูนะคะในช่อง Mufany Channel ค่ะ วันนี้นะหมูนะจะมาทำ Daily Vlog กันค่ะ แต่เผอิญ Daily Vlog ของหมูเนี่ยอาจจะแบบงูปลาๆหน่อยนะหมูไม่ค่อยได้ทำอ่ะอยากจะลองทำดูนะคะ วันนี้ค่ะหมูจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปตลาดนัด K Village ค่ะที่สุขุมวิท ยี่สิบหก ค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยจะมีเอาเอ่อเราบล็อกเกอร์นะคะพ่อค้าแม่ค้าคนดังอะไรอย่างเงี้ยมาร่วมขายของมือสองค่ะ ซึ่ง point หลักของหมูเลยเนี่ยที่จะไปที่นี่นะคะ คือหมูอยากจะไปเจอพี่ๆ BlacklistSecret ค่ะ ซึ่งพวกเขาเนี่ยเป็นไอดอลของหมูมากๆเลยนะ หมูติดตามเขามาตั้งแต่แบบว่า สมัยเล็กๆที่เขาเริ่มทำคลิปใน YouTube เลยนะ คือหมูติดตามการเดินทางการใช้ชีวิตของสองสาวเพื่อนซี้มานานมากเลยนะคะ แล้ววันนี้ก็มีโอกาสได้ไปเนาะคือแบบว่าตื่นเต้นอะเอาตื่นเต้นจริงๆ คือไม่รู้ว่าไปถึงแล้วเนี่ยหมูจะแบบกล้าขอถ่ายรูปไหมเพราะว่าแฟนคลับเขาเยอะมากนะ แล้วแบบว่าคนไปที่งานก็น่าจะเยอะมาก คือตอนนี้หมูดูใน ไอ จี คือแบบคนเริ่มเยอะแล้วนะ แล้วไม่รู้เนี่ยไปถึงเนี่ยตลาดวายแล้วมั้งเขาอยู่ถึงหนึ่งทุ่มแล้วด้วย เออเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวหมูรีบไปนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันนะคะ ที่งานแล้วไปดูกันว่าหมูจะแบบกล้าขอถ่ายรูปกับพวกพี่เขาไหมอะไรยังไงแบบตื่นเต้นมากบอกเลยตื่นเต้นมากๆตื่นเต้นจริงๆนะคะ โอเค ไปค่ะ ทุกคนถึง K Village แล้วนะคะ คือบายอยากจะบอกว่าทุลักทุเลมาก หมูไม่ค่อยได้มาแถวนี้ คืองงงงงวยๆมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปตามล่ากันว่าพี่เขาอยู่ตรงบูธไหน ไปกันค่ะ ทุกคนดูหน้าฉัน ฉันปลื้มปริ่มขนาดนี้ ก็คือฉันเจอพี่เขาเหรอเว้ย คือแบบขอขอพูดไปเดินไปเลยนะ คือแบบตื่นตื่นเต้นตื่นเต้นถึงตื่นเต้นมากอะพวกแก คือได้ถ่ายรูปกับพี่เขาเว้ยเราเราแบบว่า คือตอนนี้ฉันอะ mission complete ละชีวิตนี้ฉันตายตาหลับแล้ว คือนอนนอนตายตาหลับแล้วเว้ย คือแบบว่าได้เจอพวกพี่เขาเว้ย คือพอยต์การซื้อเสื้อผ้าไม่เท่าไหร่หรอก ก็คืออยากจะมาอุดหนุนพี่เขาไง ก็เห็นซื้อแบบเขาขายขายถูกเนาะ ตัวละห้าสิบร้อยหนึ่งอะไรประมาณนี้ เออ แต่คือนอกจากซื้อแล้วนะ พี่เขายังแถมของให้ด้วยเว้ย คือหมูอะเลือกเอาไปต่างหูพี่เขาให้เลือกได้เลย แล้วเราก็เอาไปต่างหูเว้ย คือแบบ คือแบบไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วว่ามันคุ้มค่ามากอ่ะ ฉันห่อฉันห่อมาจากจันทร์เกษม แล้วมาที่สุขุมวิทเว้ยพวกแก คือแบบโอ้โอ้ยไม่รู้จะพูดคำไหน เดี๋ยวเอารูปขึ้นให้ดู เออ เดี๋ยวเอารูปขึ้นให้ดู ไปดูกัน ปลาบปลื้ม <laughs> ดีใจสุดเนี่ยเออฉันก็เลยแบบว่าเออไม่ไม่อยากจะ ถ่ายพี่เขามาเยอะมากขนาดนั้นเหมือนอยากให้ความเป็นส่วนตัวเขาด้วยแต่ก็ขออนุญาตเขาแล้วแหละว่าขอขอเอาภาพเนี้ยมาลงใน Daily Vlog ได้ไหมเพราะว่าเราก็เพิ่งทำช่องเนาะแต่คือ พี่เขาแบบสุดแล้วอะสุดแล้วอะได้กอดด้วยโอ๊ยไม่อยากอาบน้ำเลยวันเนี้ยอืม ปลื้มปิ่มพี่เขานะมีความเป็นกันเองมากๆเลยเว้ยหมูก็บอกเขาเนาะว่าหมูอะตามมาตั้งแต่สมัยพี่เขาทำ vlog แรกๆตั้งแต่สมัยพี่เขาไปฮ่องกงอะคิดสภาพดูดิตามมากี่ปีอะเออคิดดูดิแล้วคือขอกอดก็ให้กอดด้วยอะทั้งคู่เลยทั้งนินนินทั้งพี่นินนินแล้วก็ทั้งพี่แม่มดคือจริงๆอะก็รุ่นเดียวกันแหละแต่แบบให้เกียรติเนาะเรียกขอเรียกพี่แล้วกันรู้สึกแบบ เฮ้ยเนี่ยไอดอลของฉันเธอใครที่ยังไม่ได้ตาม BlacklistSecret รีบไปตามเลยนะเพจนี้เป็นเพจน้ำดีจริงๆนะคะให้กำลังใจ ผู้หญิงทุกๆคนเลยนะให้แบบว่า mindset ที่ดีอ่ะเออหมูแนะนำนะคะใครที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองแนะนำว่าให้ไปดูเพจนี้นะคะหมูรู้สึกว่าหมูเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วรู้สึกอยากจะมาเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยแรงบันดาลใจมาจากพี่เขาเลยนะ นั่นแหละเพราะว่าพวกพี่เขาไปเที่ยวพาให้เราได้ไปเห็นโลกกว้างคือหมูอาศัยดูจากพวกพี่เขาเนี่ยแหละถึงตัวเองจะไม่ได้ไปแต่ก็อาศัยดูแต่ว่าเอา mindset และทัศนคติที่ดีของพวกเขาเนี่ยมาปรับใช้กับตัวเองนะคะคือ เฮ้ยตัวเองพวกเธอวันนี้ฉันแบบว่าฉันทั้งตื่นเต้นฉันคุยกับพี่เขาฉันก็เสียงสั่นมากๆเลยนะเว้ย เสียงเดียวอ่ะวันนี้ไม่เห็นไม่เห็นใครนะไม่เห็น ข้าวสวยอ่ะเออข้าวสวยไม่มาไม่งั้นก็จะได้เห็นหมดเออแล้วลืมมูแต่ตื่นเต้นลืมถ่ายคู่รูปลืมถ่ายรูปคู่กันเนิร์ดเห็นเนิร์ดด้วยเห็นเนิร์ดสลีอาร์ตอ่ะเออฉันก็ตาม ตามน้องเขามาเหมือนกันนะเราแบบลืมถ่ายอ่ะมัวแต่ตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นกับพี่นินนินกับบอกว่ากับพี่แม่มดอ่ะเออเลยไม่ได้ถ่ายกับเนิร์ดสลีอาร์ตเลยอ่ะคือวันเนี้ยโอเคแล้ว Vlog Daily วันนี้ของฉัน ทุกคนไหนๆหมูก็ออกจากห้องแล้วเพิ่งออกจากบ้านเพิ่งจะได้เข้าเมืองเนาะคือเราอยู่เป็นคนบ้านนอกมานานนะอยู่นอกเมืองนอกนาอะไรอย่างงี้ก็เออเนี่ยด้านหลังมีซุ้มคริสต์มาสนะคะที่เอ็มคอเทียเออเดี๋ยวขอแวะถ่ายรูปนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะวันนี้มาคนเดียวด้วยเดี๋ยวดูด้วยนะว่าหมูจะถ่ายรูปได้ไหมก็คงจะทุลักทุเลน่าดูโอเค ขอตัวไปถ่ายรูปก่อนนะ ทุกคนหมูก็ถ่ายแบบว่าเออครึ่งตัวเต็มตัวไปแล้วเดี๋ยวดูสภาพว่าหมูจะถ่ายเต็มตัวยังไงครั้งแรกเลยเนี่ยออกมาเที่ยวคนเดียวแฟนไม่อยู่ ทุกคนเรียบร้อยแล้วค่ะ หมูถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้ <laughs> มันก็จะทุลักทุเลนิดนึงสำหรับการถ่ายรูปเนาะถ้าใครได้ติดตามหมูก็จะรู้ว่าเออปกติหมูจะมีแฟนถ่ายรูปให้ตลอดเลย วันนี้ออกมาเองออกมาเที่ยวคนเดียวแอบหนีแฟนมาเที่ยวอย่างนี้ก็ต้องช่วยเหลือตัวเองเนาะก็ต้อง <laughs> ดูแลตัวเองให้ได้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะเป็นอะไรที่แบบพิเศษสำหรับหมูมากเลยนะ ในการทำ Daily Vlog ครั้งแรกของหมูนะหมูได้เจอไอดอลที่หมูแบบว่าเออติดตามเขามานานติดชื่นชมผมชื่นชมผมงานเขามานานนะเออพูดไม่เป็นคำแล้ว <laughs> คือตื่นเต้นมากอะคือตอนนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่แล้วก็ดีใจมากๆนะคะ ที่ได้เจอพวกพี่เขานะคะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะ หมูขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบในคลิป Daily Vlog ในครั้งนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันมาด้วยนะคะ และฝากติดตามหมูด้วยนะคะ ในช่อง Mufany Channel ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย